สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ 23 กรกฎาคม 2564 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด วันนี้ก็พาทุกท่านเข้าสวนอ้อยนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกอ้อยให้มีอ้อยขายตลอดทั้งปี ใน พื้นที่ ที่ท่านจะปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น2ไร่3ไร่1ไร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกเพื่อ ขายลำหรือว่าปลูกเพื่อคั้นน้ำขายเองนะครับ จะมีวิธียังไงนั้น เดี๋ยวเราไป แนะนำในสวนแล้วก็ชมอ้อยในสวนกันเลยครับผม ต้องบอกว่าวิธีที่ผมจะแนะนำนี้ก็ ไม่ค่อยซ้ำกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับ คนอื่นก็อาจจะแนะนำวิธีการปลูกแบบค่อยๆทยอยปลูกแบบ เดือนละ ครั้ง 2 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้ง แล้วแต่พื้นที่ที่จะปลูกนะครับ แต่ที่ผมจะแนะนำก็คือ ปลูกครั้งเดียวไปเลยครับผม ไม่ว่าพื้นที่ของท่านจะ2ไร่3ไร่1ไร่นะครับ ปลูกครั้งเดียวไปเลยก็ จะทำให้เรา มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าเราปลูกหลายครั้งก็จะเสียเวลา การที่เราจะมีอ้อยขายตลอดทั้งปีนั้นในการปลูกครั้งเดียว เราก็เริ่มจากถ้าอ้อยได้ พอทำพันธุ์นะครับ เราก็หาลูกค้านะครับ เราก็ต้องมีกลุ่ม อ้อยหรือว่ากลุ่มผู้ที่สนใจเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำนะครับ เราก็ลงไป ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกการดูแล การรักษา ว่ามีโรคมีแมลงมี แบบนู้นแบบนี้ควรจะแนะนำยังไงนะครับ เราก็ ลงในกลุ่มที่เราอยู่นะครับ ก็ ทำให้ อ้อยที่เราปลูกดู น่าซื้อไปทำพันธุ์นะครับ นี่ก็เป็น อ้อยศรีสำโรง1นะครับ ข้อเขาก็จะยืดพอสมควรนะครับ ถ้าเราบำรุงได้อย่างดีนะครับ ก็จะมีแถวนี้นะครับ แถวนี้ครับที่เดินมาเป็นศรีสำโรง1ครับ ส่วน ฝั่งนี้ใช้ไม้ ค้ำก็เป็น สุพรรณบุรี50นะครับ นี่ครับอายุก็ประมาณ8 เดือนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยัง ไม่สามารถคั้นน้ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตัดไป คั้นดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก อ้อยช่วงหน้าฝนก็จะหวานน้อยหน่อยนะครับ เนื่องจาก ในน้ำฝนมีไนโตรเจน 70% นะครับ สูงกว่า ปุ๋ยที่เราใส่ด้วยซ้ำไปนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราปลูก ครั้งเดียวนะครับได้6 เดือน เราก็ ตัด จำหน่ายพันธุ์นะครับ หลังจากนั้น 8 เดือน 9 เดือนนะครับเราก็เริ่มตัด ซอยแบ่งขายไปเรื่อยๆนะครับ เราจะตัดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราตัด ส่วนนี้ไปเมื่อเดือนไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จดไว้นะครับ ก็แบ่งเป็น4ส่วนนะครับในพื้นที่ ที่เราปลูกนะครับ ก็จะทำให้เรา สามารถ ขาย ลำอ้อยได้ตลอดนะครับหรือว่าเราจะคั้นเองได้นะครับ ถ้าเราตัดเริ่มจาก6 เดือนขายพันธุ์ไปแล้วนะครับ เราก็ เมื่อ เราตัดไปถึง พื้นที่สุดท้ายนะครับล็อกสุดท้ายที่เราแบ่งไว้ล็อกที่เราขาย ทำพันธุ์ไป ก็จะหมุนเวียนมาให้เราตัดได้อีกครั้งนะครับ อายุอ้อยก็จะประมาณ8 เดือนขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการปลูกอ้อยครั้งเดียวแต่สามารถ ตัดขายลำหรือว่าคั้นน้ำ ได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับ ก็ลองนำไปใช้ได้นะครับก็ไม่ หวงนะครับนี่ก็เป็น พื้นที่ก็ประมาณไร่กว่าๆนะครับตรงนี้ ก็มีทั้งนี่ตรงนี้จะเป็นศรีสำโรง1ครับผม สำหรับใครที่ต้องการทำพันธุ์ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทั้งศรีสำโรง1และสุพรรณบุรี50สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ